สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับหนูเช่นเคยนะคะ กับช่องสวัสดีไทยแลนด์ วันนี้ก็ <laughs> มารีวิว ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่จาก ร้านสะดวกซื้อก็คือเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ หน้าก็มาแบบนี้แหละกลนๆนะ เครื่องปรุงก็จะใส่แค่น้ำส้มกับ พริกป่นนะคะที่เขาแถมมาให้เนาะก็แบบนี้เลย อันนี้คือแบบ พนักงานเขาอุ่นมันแบบเวลานานเกินนะคะ มันแห้งที่จริงอะได้เกือบเต็มได้เต็มกล่องเลยนะคะแต่เขาอุ่นนานเกิน เจอพนักงานบางคนก็แบบ อืมนะคะ โอเค เดี๋ยว หนูขอใส่เครื่องปรุงก่อน นี่ใส่พริกป่น น้องเขาแบบ อุ่นนานเกินนะคะ มันก็เลยแห้ง แล้วเส้นอ่ะมันจะกรังนะคะ เส้นมันจะกังเนาะ ถ้าอุ่นนานเกินเนาะ อุ่นแค่พอมันร้อนมันนั่นอ่ะ มันได้ที่อ่ะ มันก็โอเคแล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในช่องแช่แข็งนะคะ ไม่ได้แข็ง ไม่ได้เป็นอาหารแช่แข็ง อยู่ในตู้ธรรมดาเลย แต่เขาคือแบบเขาอุ่นกี่กี่นาทีของเขาก็ไม่รู้ โอเคขอ คนแป๊บหนึ่งนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ โอเคได้แล้ว กินกันเลย มันอร่อยมากหนูก็หนูถึงเอามารีวิวนะคะ มีอาหารเขาหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่อร่อยถูกปาก หนูก็เคยทำไปแล้วเอ็นแหนมนั่นแหละแหนม แหนมหนังหมูแหนมหมูนะคะแบบหั่นแว่นเนาะ กินกันเลย แบบ อร่อยมาก เป็นผัดซีอิ๊วหมูนะคะ เห็นไหม อร่อยค่ะ อร่อยมากสำหรับหนูนะ มันถูกปากถูกปากมากสำหรับหนู หนูถึงเอามามารีวิวนะคะ ถ้าไม่ถูกใจไม่ถูกปากใครหนูก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครแบบไปกินตามหนูเนาะ ถ้าไม่ถูกปากต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่นี่มันคือแบบมันอร่อยจริงๆ อร่อยมาก อะไรอร่อยคือแบบหนูก็บอกว่าอร่อยแล้วหนูก็มาทำคลิปนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรจะกินไม่มีอะไรจะมาทำคลิป เอาผัดซีอิ๊วจาก <laughs> เซเว่นมาทำไม่ใช่นะ อาหารมีเยอะในตู้แต่มันแบบมันไม่อยากมันอยากกินแบบนี้นะ กินบ่อยมาก แต่ก็ไม่เคยทำคลิปเลยคลิปนี้ก็เลยเอามาทำนะคะ แล้วคอหนูไอนะ ไม่สบายอีกแล้ว เหมือนจะทอนซิลประมาณนั้นแหละไอแล้วเจ็บคอ ต้องกินอาหารแบบ รสไม่จัดมากนะตอนนี้นะ ที่จริงอะอยากจะกินส้มตำแหละ แต่ก็งดไปก่อนเนาะ ให้ร่างกายมันโอเคมันดีก่อน กินเสร็จแล้วก็ต้องกินยานะ ภูมิแพ้เนี่ยไม่ดีนะใครเป็นภูมิแพ้รู้เลย สภาพอากาศแบบไหนก็ ไม่สบายป่วย ป่วยง่ายนะคะ เป็นหวัดนั่นนี่ เตรียมยาแก้อักเสบมาไว้ละ โอเค คลิปนี้หนูไม่อยากทำคลิปนานนะคะก็ให้ดู เห็นไหม อร่อยมากนะคะอร่อยจริงๆ ไม่อร่อยหนูไม่เอามาทำนะ ไม่เอามาลงช่องนะอืม อะไรดีคือบอกว่าดีอะไรไม่ดีก็แบบ <laughs> เราก็ไม่เอามาทำคลิปให้ดูให้รับชมกันนะ โอเคคลิปนี้หนูขอลาไปก่อนนะคะไม่ทำคลิปยาวนะคะสั้นๆพอ แค่รีวิวแค่มาให้ดูไม่ให้แบบช่องมันห่างหายไปนานเกินนะเพราะก็ยัง <laughs> สร้างรายได้ไม่ได้อยู่นะคะ โอเคขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมหนูตลอดมานะคะที่ คอยกดไลค์กดแชร์กดดูกด ติดตาม รับชมให้กำลังใจกันตลอดมานะคะ ก็สุดท้ายนี้ขอคุณพระอวยพรนะคะให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำร่ำรวยรวยทุกคนนะคะ ทำกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกวันทุกคืนทุกคนทุกท่านนะคะ รวมถึงเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกด้วยทุกๆคนทุกท่านนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ลากันไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> ขอบพระคุณนะคะ ไม่ไม่ได้เสียบนะวันนี้